พาตะลุยกินงานทิ้งทานเทกระจาดวัดไผ่โรงวัวงานมีวันนี้ถึงวันที่
งาน
3 กันยายนเลยถ่ายกันดีกว่าวันนี้จะกินได้กี่ร้านไปดูอย่าลืมกดติดตามกดหัวใจให้เบียร์ด้วยนะกันที่ร้านแรกเดินเข้ามาก็คือตกใจก่อนเลยงานนี้เจเดือนทะเลเดือดเขาจัดใหญ่จัดเต็มมากกุ้งดองกังดองปูดองหอยโฮตาเต้ปลาหมึกไข่แซลมอนอย่างราคาอย่างละ60
มา ก่อน เปิด งาน กุ้ง หอย ทุกอย่าง
บาทใส่กล่องแบบนี้ก็ 60 เด้อชามนี้เบียร์จัดเป็นยำรวม 3 อย่างมาเลยกุ้งกั้งปูแค่เห็นน้ำยำก็น้ำลายแตกแล้วว่ากุ้งดองเขากรอบมากเลยอะส่วนปูมานี่มาเนื้อแน่นๆหวานๆเลยกินกับน้ำยำแซ่บๆคือเข้ากันส่วนกั้งเขานี่คือสดมากเนื้อหวานเลยนะดูดน้องแบบนี้เลยอุ๊ยแล้วเขายังมีน้ำยำแบบเป็นน้ำปลาร้าด้วยนะจัดไปเลยหนึ่งชามรอบนี้เป็นปลาหมึกไข่แซลมอนหอยโฮตาเต้หอยโฮตาเต้เนื้อแน่นๆชิ้นใหญ่กรุบๆแซลมอนนี่กินกับน้ำยำปลาร้าคือเข้ากันปลาหมึกไข่แน่นๆแบบนี้สวบเข้าไปทั้งตัวความอลังการยังไม่หมดแค่นั้นมียำหอยนางรมด้วยอะทุกคนดูความฉ่ำความนัวนี้ดิหอยนางรมคือตัวใหญ่มากเข้าปากไปคือฟินเลยอะบอกเลยว่าจานนี้มันฉ่ำมันนัว
กุ้ง ส่วน กิน ส่วน ดูด อุ๊ย จัด รอบ หอย เลย มี ถูก เดือด
จริงราคา
หลัก
100 บาทหอยแมลงภู่ลวกเขาก็มีนะ
หอย
50 บาทเองหอยแครงสดๆแบบนี้ก็มีให้เขาลวกได้เลยกล่องละ
หอย
100 งานนี้ใหญ่ยาวก็มาเจเดือนจัดเต็มเส้นละ
งาน เส้น
25 บาท อันใหญ่กว่าหน้าอีกจิ้มกับน้ำจิ้มแบบนี้กินตอนร้อนๆคือดีมาร้านเจเดือนทะเลเดือดจะพลาดอีดอน้ำลำไยได้ไงยำแซ่บๆไปแล้วไม่กินน้ำลำไยแบบนี้คือสดชื่นน้ำลำไยหวานหอมกำลังดีให้เนื้อมาจุกๆเหมือนเดิม
จิ้ม มา กิน น้ำ โอ้ย
แก้วนี้ 40 บาทคือฟิน ไปต่อกันที่ร้านนี้คนลุมแถวยาวมากโดนัทญี่ปุ่นนมสดฮอกไกโดกินคือหอมมากความเวอร์คือเขาทอดในเนยอ่ะทุกคนหอมความนุ่มคือคูณ10 ทำใหม่ๆร้อนๆสดใหม่ทุกชิ้นเลยหลังจากทอดเสร็จเขาก็จะคลุกน้ำตาลไอซิ่งให้เราแบบนี้นุ่มๆยืดๆหอมน่ากินมากอยากจะบอกว่าวัตถุดิบเขานำเข้าจากญี่ปุ่นเลยนะเข้าปากไปตอนร้อนๆคือนุ่มละมุนลิ้นนอกจาก
โด กิน ความ ความ ท หลัง แป้ง อยาก เข้า นอก
dip ซอสนมฮอกไกโดตอนนี้เขายังมี dip ซอสช็อกโกแลตด้วยเข้าปากไปคือช็อกโกแลตเข้มข้นเลยทุกคนไม่หวานมากช็อกโกแลตเป็นช็อกโกแลตแบบเข้มๆเลยอะราคาชิ้นละ
เข้า ไม่ หลัก
12 บาทถ้าซื้อเป็นชุดแบบนี้ราคา
ทั
75 บาทอร่อยฟินจริงทุกคนไปจ้ามาเดินงานวัดแบบนี้พาหลานปังเวอร์ได้ไงขนมปัง
อร่อย มา ขนม
homemade สดใหม่ไส้ทะลักอันดับหนึ่งในดวงใจดูไส้ดีฉ่ำเวอร์แกจะไม่ให้ปังเวอร์มันถูกใจเด็กอ้วนได้ไงอะขนมปังก็นุ่มไส้ทะลักแบบหวานฉ่ำวันนี้จัดเป็นนมเย็นกับบลูเบอร์รี่เด็กอ้วนคือยิ้มแฉ่งส่วนอันนี้เป็นลาวาใบเตยขายดีมากมาทีไรหมดตลอดวันนี้ก็เลยต้องจัดซะหน่อยหอมสุดๆเลยทุกคนนี่ก็เป็นอีกหนึ่งความฟินของน้องเบียร์ขนมปังไส้หมูหยองไส้คือทะลักทลายเวอร์ตรงไหนก็เจอไส้
ดู แก ขนม วัน เอ่ย ส่วน ไข่ กิน นี่ ขนม ไส้ กัด โอ้ย
ถูกใจไปหมดโลไก่หย่องล้าซอสแซนด์วิชโบราณแบบนี้ก็พลาดไม่ได้บอกเลยว่ามันฉ่ำไปทุกอณูมากี่ทีก็ห้ามพลาดวันนี้มีเพื่อนกินครีมฮอนด้วยจ้าวันนี้มาเจอพี่ต้อมช่องสี่สตอรี่ครีมฮอนสตรอเบอรี่กับครีมฮอนใบเตยนี่เป็นรสขายดีของปังเวอร์เลยนะแป้งนุ่มยืดอร่อยเลยทุกคนยังไม่สะใจจัดเป็นครีมฮอนฝอยทองกับครีมฮอนช็อกโกแลตมาอีกขอยืดโชว์ให้ดูเป็นหนึ่งแมตช์ฮอนนี่ไส้ทะลักจริงกินเย็นโคนแล้วยังมีครีมอยู่เลยอะขนมปังกรอบนี่เป็นอีกอันหนึ่งที่เบียร์ชอบกินเลยขนมปังอบกรอบหอมกลิ่นเนยโรยน้ำตาลมาแบบฉ่ำอย่างที่พูดมาราคาดีราคาเดิม
โล บอก มา วัน วัน ครีม แต่ อร่อย อย่าง อา ครีม ขนม ขนม ถูก
25 บาท 4 แถม 1 ใครชอบกินหมูกรอบร้านนี้ก็พลาดไม่ได้หมูกรอบเชฟเบิร์ดไม่มากินหมูกรอบมายืนดูเชฟเบิร์ดก็คุ้มแล้วว่างานนี้มีทั้งหมูกรอบแล้วก็หางหมูกรอบเลือกฟินได้ตามใจชอบชนหมูกรอบเพื่อความฟินกันไปเลยจ้าน้ำจิ้มแบบฉ่ำๆแล้วก็เอาเข้าปากไปเลยบอกเลยว่าฟินแบบ
ไข่ หมู ไม่ งาน จิ้ม บอก
double มีคนแอบขำแล้วนึงหมูกรอบร้านนี้ทอดมาดีเลยทุกคนหนังกรอบมันฉ่ำเนื้อแน่นกินกับน้ำจิ้มแจ่วแบบนี้ก็เข้ากันสุดๆใครอยากกินหมูกรอบฟินๆบอกเลยร้านเชฟเบิร์ดไม่ผิดหวังข้าวหมูกรอบบะหมี่หมูกรอบหรือว่าจะเป็นยำหมูกรอบเขาก็มีอร่อยจริงไปจ้ากะละแมร้านนี้ไม่บอกเลยว่าต้องถูกใจคนสุพรรณแน่นอนกะละแมแม่สุนันร้านนี้เขาเป็นกะละแมดั้งเดิมสูตรโบราณมีหลายรสชาติให้เลือกเลยทุกคนกะละแมเขาเหนียวนุ่มยืดไม่ติดมืออันนี้เบียร์กินเป็นรสมันม่วงนะหวานหอมอร่อยเลยข้าวเหนียวแดงเขาก็มีแล้วก็ของฝากอื่นๆอีกมากมายอีกอย่างที่พลาดไม่ได้ของร้านแม่สุนันก็คือขนมหม้อแกงมีไส้เผือกไส้ถั่วแล้วก็อันนี้เลยเบียร์จัดมาเป็นไส้ไข่ฝอยทองเข้าปากไปคือหวานหอมละมุนลิ้นเลยทุกคนใครผ่านไปผ่านมาต้องมาลองอร่อยเลยร้านนี้กะละแมแม่สุนันผัดไทยร้านนี้เขาจะให้เยอะไปไหนเนี่ยร้านนี้เลยผัดไทยเจ๊นึงก็จะมีเมนูเส้นผัดหลายๆแบบเลยนะทุกคนราคากล่องละ10
อ่ะ หมู หนัง กิน เขา อร่อย กัน กัน ลา มี กัน อัน หวาน เขา แล้ว อีก มี แล้ว เขา ใคร ผัด ลา ก็
บาท 20 บาทเบียร์จัดผัดซีอิ๊วมาก่อนเลยกล่องแรกน้องคนสวยเขามาปรุงให้ด้วยกล่องนี้ราคา
เบียร์ น้อง กล่อง
20 บาทให้มาแบบจุกเป็นผัดซีอิ๊วที่อร่อยถูกต้องรสชาติดีเลยทุกคนแล้วเบียร์ก็สั่งเป็นเส้นเล็กผัดมาอีกกล่องนึงทุกคน
เป็น
20 บาทให้แบบเยอะเวอร์รสชาติก็ดีพลาดไม่ได้เลยร้านนี้ผัดไทยเจ๊หนึ่งมากินแกงใต้ร้านเอกอร่อยกันดีกว่าทุกคนแกงคั่วกระดูกหมูแกงส้มใต้พะแนงหมูแกงไตปลาแล้วก็น้ำยากะทิแบบฉ่ำไปเลย1ชามผักหน้าร้านนี้คีบได้เลยนะเบียร์ก็จัดสตอเพิ่มมาอีก3ฝัก50ขนมจีนน้ำยาแกงใต้นี่เครื่องเขาเข้มข้นมากกินกับสตอนี่คือเข้ากันน้ำยาเขาไม่เผ็ดมากนะกินเพลินเลยแหละลูกชิ้นปลานี่ลูกใหญ่สะใจเวอร์มาร้านนี้กี่ทีหมี่กะทินี่พลาดไม่ได้น้ำซอสผัดหมี่นี้ซึมเข้าไปทุกอนูเลยอะซอสที่อยู่ในกุ้งนี่คือฉ่ำใครอยากเอาไปทำเองที่บ้านเครื่องพริกแกงนี่เขามีขายทุกอย่างเลยส่วนอันนี้ไม่เคยเห็นเลยอะไตปลาช่อนน้ำพริกกากหมูน้ำพริกปลาร้าน้ำพริกมะขามมาครบอยากกินแกงใต้แท้ๆมาร้านนี้ไม่ผิดหวังอร่อยกินของแซ่บไปแล้วมากันที่ไอติม
รส ผัด มา แกง แกง พะแนง แกง แล้ว จัด แล้ว กิน น้ำ ลูก มา น้ำ ซอส ไข่ ส่วน น้ำ อยาก เอก กิน
soft serve กันบ้างไปเลยของหวานๆเย็นๆแบบนี้ชอบไอติมคนใหญ่ๆแบบนี้อันละ30
จัด ไอ
บาทมีน้องหมีให้ด้วยน่ารักเวอร์ตัวไอติมคือนุ่มละมุนหวานแบบกำลังดีเลยอะไม่แสบคออร่อยละมุนเหมือนชื่อร้านเลยอะทุกคนแกลูกชิ้นร้านนี้ใครเห็นก็คือต้องเข้ามาจัดไม้เล็ก10
มี ตัว หวาน อร่อย แก หมาย
บาทไม้ใหญ่ๆแบบนี้ก็แค่25 บาทเองไม่เล่นนะกินเข้าไปคือแทบเต็มปากอะทุกคนรสชาติอร่อยน้ำจิ้มหวานๆเผ็ดๆกันเป็นร้านข้าวหลามพรเทพเจ้าดังนครปฐมขับรถจากนครปฐมมาสุพรรณเพื่อกินข้าวหลามนครปฐมอันนี้ไปจัดกระบอกใหญ่มาเลยกระบอกละ35 ข้าวหลามคือหวานหอมอร่อยเลยอะทุกคนที่เป็นข้าวเหนียวดำนี่ยิ่งอร่อยเลยหรือใครจะกินเป็นข้าวหลามช็อตก็มีนะอันละ35
ไม่ หลด ติด ขับ อัน ขับ อัน หรือ อัน
บาท3อัน100 มีให้เลือกหลายหน้าตามใจชอบเลยร้านนี้ขนมจากเขาก็มีนะทุกคนมาแบบร้อนๆบ้าบิ่นของพรเทพนี่ให้มะพร้าวเยอะมากชิ้นใหญ่ๆกรอบๆเต็มปากเต็มคำทำจากมะพร้าวน้ำหอมด้วยทุกคนอร่อยจริงไปลองร้านนี้ขายที่ไหนก็คนเยอะคนแตกที่นั่นต่อคิวทุกงานเลยจ้าข้าวเกรียบเห็ดหอมเฮเดฟาร์มทอดกันสดๆใหม่ๆแผ่นบางกรอบเลยทุกคนวันนี้ได้ยินว่ามีรสสาหร่ายออกมาใหม่ด้วยเบียร์ก็เลยไปจัดมาเลยจ้าแผ่นบางกรอบมากหอมกลิ่นสาหร่ายเลยละ40
มี ลา ขนม ชิ้น ทำ ต่อ ทอด วัน เบียร์ แผ่น ถุง
บาท3ห่อ100 มาเลยทุกคนคุ้มค่าการต่อคิวทอดมันร้านแม่เล็กการันตีนี่น่ากินมากเลยทุกคนนี้ไปจัดเป็นทอดมันปลาหมึกมาแบบช่ำๆชิ้นใหญ่ๆปลาหมึกแน่นๆเลยกินเพลินมากร้านนี้เขายังมีไข่ปลาหมึกทอดด้วยนะจัดมาอีกหนึ่งถ้วยใครอยากกินมาลองกินได้เลยร้านแม่เล็กการันตีนอกจากนี้ของกินของใช้ในงานยังมีอีกเพียบงานใหญ่มากเลยทุกคนนะเดินสุดๆงานมีถึงวันที่3
ไม่ ทอด วัน ชิ้น กิน ละ จัด ไข่ นอก งาน งาน
กันยายนนี้เลยนะชาวสุพรรณบุรีมาถล่มกันได้เลย
ชาว